สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องต้นทอง Channel ก็มาพ้อกับพี่น้องอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่เก้าครับ เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็บ่ได้เมือบ้านครับพี่น้อง ก็เลยบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่จังหวัดปทุมธานีอยู่ครับพี่น้อง ยังค้าขายพวกอาหารตามสั่งครับ ก็เลยบ่ทันมีเวลาเมือไปเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ แต่ว่าเฮ็ดไว้แล้วล่ะ แต่บ่ทันได้ไปเบิ่งครับพี่น้อง พวกต้นไม้หลายๆอย่างครับ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาเบิ่งสวนเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง พื้นที่ก็ประมาณสามคูณสอง สองคูณสามตารางเมตรนี่แหละครับพี่น้อง ก็อยู่หลังร้านครับ ก็เลยถือโอกาสได้ปลูกผักผสมผสานเอาไว้กินไว้ใช้นี่แหละครับ ไว้ให้ขายให้ลูกค้าได้กินอาหารที่ปลอดสารพิษครับ ที่พี่น้องเห็นอันนี้ก็คือต้นบักอึครับ ฟักทองครับ ผมซื้อเมล็ดแล้วมาเพาะครับ ว่ามันสิเป็นแบบใดครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับ แต่ว่าเคยลองเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง น้ำหนักก็ประมาณห้าหกโลได้อยู่ดอกครับ ลูกหนึ่ง อันนี้ก็กล้วยที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือกล้วยน้ำว้าครับ พันธุ์มะลิอ่องครับ หม้องนี้ก็ปลูก อันนี้ก็เอายาง ยางรถครับที่เขาบ่ใส่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็เอาดินมาใส่ ก็พวกเอาผักสวนครัวนี่ครับมาลงครับพี่น้อง จั่งเป็นพวกผักชีลาวครับ แล้วก็มีผักคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็ผักอีตู่ ใส่ไปนำกันเลยครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดบ่มีพื้นที่ก็เลย อันใดที่พอปลูกได้ก็ปลูกเลยครับพี่น้อง เอาไว้กินไว้ทานนี่แหละครับ เป็นผักที่ปลอดสารพิษครับ พื้นที่หม้องนี้นี่ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง เพราะดินเขาเจ้าดีอยู่ครับ ดินดีอยู่ ทางภาคกลางดินเขาเจ้าดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเหตุผลที่ว่าดินมันดีเพราะหยังครับ ก็เพราะว่าเขาโกยเอาผักตบชวานี่มากองไว้ครับ ทับถมเป็นกองเป็นปีๆครับ ปีหนึ่งเขาก็สิโกยเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็สองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่การปักผักตบชวามันหลายก็โกยหลายๆรอบครับ ทับถมทับถมเป็นโดนๆหลายๆปีหลายๆปีมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดี อันนี้ผมปลูกนี่ผมบ่ได้ใส่ ฉีดยาฉีดหยังเลยครับพี่น้อง ปุ๋ยหยังก็บ่ได้ใส่เลย รดแต่น้ำอย่างเดียวครับ ตักน้ำคลองนี่ล่ะรด ก็งามดีอยู่ครับ อันนี้ผมเก็บไว้กินแหน่แหละครับพี่น้อง มันก็เลย เบาบางแหน่ ที่พี่น้องเห็นนั่นนี่ก็คือ ถั่วฝักยาวครับ ปลูกก็สองสามต้นแหละ เฮ็ดทางไว้ให้มันเลื้อยไป ก็มีผสมผสานหลายอย่างครับ อันนี้ก็ บักนาวครับพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังแตกยอดครับ ภาพก็อาจสิสะท้อนแสงแหน่หนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่า ห่าลางเทื่อแดดมันจ้า ภาพก็อาจสิ แจ้งคัก สว่าง บางเทื่อห่าลางเทื่อเมฆมันลอยมาบังดวงอาทิตย์ มันก็ สิแจ้งแหน่จักหน่อยคันมัน คันแดด คันเมฆมันบ่บังมันก็ ภาพมันก็สิชัดดีอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ถั่วฝักยาวครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นนี่คือนี่ นี่กำลังแตกยอดครับพี่น้อง ยอดกำลังแตก อีกจักหน่อยก็ ประมาณจักสิบกว่ามื้อก็น่าสิได้กินอยู่ดอกครับ อันที่พี่น้องเห็นไกลๆนี่ก็กล้วยเด้อครับพี่น้องนะ กล้วยต้นนี้ก็ต้นสูงแล้วครับ กล้วยน้ำว้า พันธุ์มะลิอ่อง พี่ในคนในบ้านในหมู่บ้านแล้วเขาเจ้าไปขอเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยมาให้ เอามาให้ ก็เลย เอามาลงดินครับ ก็งามดีอยู่ครับ ก็อาศัยน้ำคลองนี่แหละครับพี่น้องนี่ มาหดครับ อันนี้ก็มะเขือ มะเขือก็ย้านแม่นมะเขือเปราะอยู่ครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้ซื้อดอกครับพี่น้อง ซื้อมากินแล้วก็เอาในมาโรย โรยมันก็เลยขึ้น ส่วนอันนี้ก็ เป็น กะเพราครับพี่น้อง กะเพราก็เก็บ เฮ็ดกับข้าว หลายรอบแล้วครับ อันนี้ถั่วฝักยาวนี่ ตัวนี้ก็ ฝักนี่ก็กำลังสิเจริญเติบโตครับพี่น้อง ยาว ประมาณคืบสองคืบแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันใหญ่ครับ อีกจัก อาทิตย์หนึ่งก็น่าสิเก็บกินได้แล้วครับ นี่พี่น้องเห็นอยู่วิวนี่ก็คือคลอง คลองรังสิตครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็บักหุ่งครับ บักหุ่งก็หลายอยู่ครับ เอาในมาเพาะครับพี่น้องก็ขึ้นก็เลยบ่ได้ขุดเอาไปปลูกหม้องอื่นครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด มันขึ้นเท่าใดก็ปลูกเท่านั้นแหละครับ อันนี้ก็ ขึ้นฉ่ายครับ ก็ซื้อมาจากตลาดมาเฮ็ดกับข้าวยำให้ลูกค้า ก็เอารากมาลงดินครับ มันก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับ อันนี้บักพริกครับพี่น้อง พริกก็ ซื้อมาตำคือกันล่ะครับ แล้วก็เอา เอาเมล็ดไป เพาะไปโรยล่ะครับ มันก็ขึ้นอยู่ครับ มีหน่วยล่ะ ห่าลางต้นก็หน่วยกำลังออก แต่ดอกก็กำลัง หลายอยู่ครับดอก อันนี้ก็ หอมครับ ต้นหอมเอามาปลูกครับพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดก็เลยมาปลูกเบิ่งก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง
ผักกินผักกินผักอะไรได้อ่ะมีแต่ชีลาวอ่ะ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งพริก อ่ะ พริกอันนี้ก็มีหน่วยแล้วครับ กำลังมีหน่วย หน่วยก็กำลังเจริญเติบโตครับ ดอกก็แตกไปเรื่อยๆครับ ก็เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็กุนช่ายอีกจุดหนึ่งครับ ใน ในพื้นที่หม้องนี้ผมปลูก พืชผักนี่ประมาณจักเกือบยี่สิบชนิดครับพี่น้อง ปลูก อันนั้นแหน่อันนี้แหน่ครับ ก็ส่วนมากก็แทบสิบ่ได้ปลูกดอกครับ หว่านเอาแล้วมันก็ขึ้น ขึ้นก็บ่ได้ถอนไปปลูกไสก็ให้มันขึ้นอยู่หั้นล่ะครับ อันนี้ก็มะเขือเทศครับพี่น้อง มะเขือเทศนี่ก็เอาในมาหว่านคือกันครับ ขึ้นอยู่ครับ กำลังมีดอก หน่วยก็กำลัง สิใหญ่ครับนี่ครับ อย่าง อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ มันกำลังแตก ง่าแตกกิ่งออกไปครับ นี่ก็ดอก ดอกอันนี้ก็ดอก ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ที่ขาวๆที่พี่น้องเห็นนี่ครับ ก็เป็น ไอเดียสำหรับ พี่น้องท่านใดที่อยากจะปลูกเกษตรผสมผสาน แต่ว่าพื้นที่จำกัดก็ลองเอา ไปใช้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิเอาไว้กินไว้ ทานเจ้าของครับ โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อครับ ห่าลางเทื่อมันก็ เซฟค่าใช้จ่ายแหน่หน่อยหนึ่งเด้อครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่ครับ ณ ปัจจุบันนี้พืชผักนี่ ราคาสูงเดะครับพี่น้อง ราคาแพงอยู่ คันอันใดที่พอปลูกได้ก็ ปลูกไปครับ ปลูกไว้กินไว้ใช้เองครับ เซฟค่าใช้จ่ายในการซื้อครับ อีกอย่างก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษครับ ดีต่อสุขภาพครับ เพราะว่าเรา ห่าลางเทื่อเราไปซื้อตลาดเราก็บ่แน่ใจคือกันว่า ในตลาดนี่เขาเจ้าเอามาขายนี่ มันปลอดสารพิษบ่ครับ แต่ว่าคันเราปลูกเองนะเรามั่นใจได้ว่า ผักที่เราปลูกไว้นี่เราบ่ได้ใช้สารพิษ สามารถเอากินแล้ว สำบายใจครับ เพราะเราปลูกเองกินเองครับ อันนี้ก็มะเขือเทศครับพี่น้อง อีกจุดหนึ่งครับ นี่ก็กำลังขึ้นกำลังงามอยู่ครับ กำลัง แตกยอด ดอกก็กำลัง แตกและกำลังมีดอกคือกันล่ะครับ ก็เลยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ไอเดียเล็กๆน้อยๆครับ เผื่อผู้ใดอยาก สิเอาไปเป็นแนวทางในการ ปลูก ไว้กินไว้ใช้ในครอบครัวก็ สามารถเอาไป ลองใช้ได้ครับ อันนี้ก็เฮ็ดทางไว้ ทางนี่ก็หาเศษไม้แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง มีไม้ไผ่แหน่ ไม้อันไหนที่เขาตัด พอตัดได้เอามาถิ้มผมก็เอามา ปัก แล้วก็เชือกมัด เพื่อให้ อั่น ถั่วฝักยาวเรื่อยๆไปครับ อันนี้ก็บักอึครับ ฟักทองอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง กำลังแตกยอดครับ แต่ว่าแมลงมากินหลายอยู่ครับ เป็นพวก แมลง แมลงตับเต่าสี เหลืองเหลืองสีส้มส้มนะครับ แมลงเขาเอิ้นแมงอิหยังบุครับ แมง รูปลักษณะคือจั่งเต่านี่ล่ะครับ มันมากินยอดอ่อนอ่อน จั่ง จั่งจุดนี้ครับ ต้นนี้กินเกือบเบิดแล้วครับพี่น้องนะ ยอดอ่อนอ่อนนี่มันกินหมดครับ เพราะว่า เป็นพืชผักที่บ่ได้ใช้สารเคมีครับ แมลงก็มากิน อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งครับนี่ จุดหนึ่ง อันนี้ก็กำลังสิงอกครับพี่น้อง ได้ งอกได้สองสามมื้อครับ ก็ระวังให้ดีกับแมลงนี่แหละครับ สิมากินแมลง เต่าทองนี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งที่เป็นคลองครับ คลองแล้วก็มีเส้นทางนี้เส้นทางรังสิตนครนายกครับ ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าครับ รังสิตไปนครนายกครับ คลองนี่ยาวครับ ตั้งแต่รังสิตมาฮอดที่ผม หม้องผมอยู่นี่ก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลครับ จากรังสิตมา อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นแตงกวาครับพี่น้อง ผมเอามาลงครับ กำลังแตกยอดครับ ปลูกผสมผสานกันทั้งมะเขือทั้งแตงทั้งบักถั่วผสมผสานกันเลยครับพี่น้อง เอาพื้นที่จำกัดก็เลยเอามาลองเบิ่ง แต่พืชผักมันก็ดีอย่างครับพี่น้อง ถึงสิอยู่ใกล้กันมันก็บ่ทะเลาะกันบ่เถียงกัน บ่คือคนเดะครับ คันคนน่ะอยู่ใกล้กันบ่ได้เดะครับ แต่พืชผักบ่ได้เถียงกันบ่ได้ด่ากัน ต่างคนต่างก็ขึ้นครับ อันนี้ก็มะเขือครับ มะเขืออันนี้ก็อยู่ติดกันครับพี่น้อง เพราะว่าเอาในมาเพาะ มันก็เลยขึ้น ขึ้นก็บ่ได้ถอนไปไสครับ ให้มันขึ้นอยู่หั้นล่ะครับ แต่ก็งามดีอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเอาน้ำคลองรดซุมื้อซุมื้อครับ ที่พี่น้องเห็นนั่นนี่ก็คือแตงกวาครับเนี่ย แมงตับเต่ากินยอดหมดครับ ให้พี่น้องเบิ่งวิวไปเรื่อยเรื่อยครับ